เออกูนี่กูเบื่อตายมึงทำได้ไงวะ ถามหน่อยตอนมึงไปทำงานมึง มีกระจิกกระใจทำงานไงวะคือว่าทำงาน เอารถขนาดนี้ ใช่ไหม แล้วไปทำงานเนี่ย
สวัสดีครับ ฮะอยู่กับ CASE Cooking ครับผม อุ้ยโชว์มีดออกรายการแบบโอ้โหโอ้โห
ว้าวอ่ะ
โอ้โห นะฮะ ก็อยู่ผมครับผมอะไรวะข้างหลัง อะไรกูเห็นอะ กูเห็นอะ
ลืมไปว่ามันเห็น
กล้องเรามีจอแล้วเราเห็น นะอยู่ผมผมบอสครับ
ตัวโกง
นี่ปื้มครับ
ตัวโกง
ฮะ
อย่าเรียกกูไอ้บอล
เอา
ตบหน้ากู
เอาโยโยโย
อยู่มือกูมีมีดเลยเออเออเออ
ฮะ
ที่แม่งก็คับแคบเหลือเกิน
นี่ ฮะวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดครับผม ข้าวผัดสไตล์ ไทย
ตายกูเองอ่ะ
โอเค
ของมีอะไรบ้าง
ของมีหัวหอมครับ อ่าหัวหอม เย่ แล้วก็ garlic นะฮะกระเทียมแล้วก็
ที่อะไรเนี่ยตอนนี้
garlic ไงกระเทียม garlic แล้วก็ข้าวครับผม แล้วก็หมูครับนี่
สังเกตไหมว่าตั้งแต่ อี พี หนึ่งผมจะปอกกระเทียม
อี พี สองก็บอกกระเทียม เดี๋ยวเก็บฝากล้องก่อน
นั่นแน่รอบนี้มีเป็นทางการ
ก็บอกแล้วว่าเรามีกล้อง เออ
แหละ
เออ
ก็จริงก็มีแหละแต่
เออว่าสว่างไป โอเค ครับกลับมากันต่อวิธีหั่นหัวหอมที่ถูกต้องนะครับซอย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 
ซอยที่เท่าไหร่
ซอยซอยซอยหกซอยซอยกูก็เล่นกับมึงเนาะ ซอยครับผมซอยให้มันเป็นอย่างนี้
ยิกยิกเลย
ยิกๆเลยอย่างนี้นะครับคือเราอาจจะไม่มีโฟกัส
ซอยซอยซอย
ซอยซอย
ไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่
แต่ก็เล่นไปแล้วพลาดแล้วนะครับแล้วเราก็นี้หั่นครึ่ง
เออหั่นนี้เลยจะได้เข้านิ้ว
ไม่มีไม่มีเรากูไม่พลาด นะแล้วก็หั่นออกมาจะได้เป็นลูกเต๋านะครับ
คือมึงก็บอกตั้งแต่แรกมันจะหั่นลูกเต๋า
ผมก็ต้องหั่นลูกเต๋าป่าวะ
ฮะไม่จะเป็นก็ได้นะจริง
กูชอบกินลูกเต๋า
ก็มันไม่จะมาถึงแล้วแต่ใครจะกินไง
กูชอบกินลูกเต๋า
อะไรของมึงปะล่ะ บางคนก็จะกินแบบเป็นแบบ แต่ก็แบบ
งั้นเอางั้นเอาเป็นว่ามีมี
แบบว่าซอยตรงๆเข้าใจไหมเป็นเล็กๆอะ
ก็
ซอยซอย
ก็เอาเป็นว่ามี
มีเลยนะ
คือผมจะไม่ชอบกินแกนมันนะเพราะฉะนั้นผมจะหั่นเอาเอาแกนออก
ทำไมอ่ะ มีแค่นี้
นะฮะก็ นี่เราก็จะได้
หัวหอม
หัวหอมออกมามันก็จะไม่ลูกเต๋ามากครับเพราะว่าเราหั่นไม่หมดนะฮะ
หั่น เออ
นี่ครับ
พอป่ะเนี่ยพอป่ะ
เนี่ยเราจะได้ประมาณ อย่างนี้นะ
เดี๋ยวไปมันเห็นไม่เอาเลย
ประมาณนี้
อันนั้นแน่มีเล่นกล้อง <laughs> ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับว่า part ที่หนึ่งจะไม่มีการเล่นกล้องก็แสดงว่า
มีสิ
<laughs>
มีซูมมีซูม มีซูมมีเบลอนี่ก็มีเบลอมีซูม
แต่อันนี้รู้สึกจะเบลอได้เลยอ่ะ
อันนี้อันนี้แค่อันนี้แค่เบลอได้ง่าย
<laughs> ทำไม
โอ้
โอ้โห
โอ้
ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่หรอกทำไมกูโดนไปด้วยเนี่ย
โอ้
กูก็ปอกกระเทียมของกูอยู่ดีๆอ่ะ
โอ้ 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 โอ้
mission success แล้วมึงอันนี้ success ของแท้ เอ้ยอย่าไม่เอาไม่เอา โอ้ยแล้วแล้วโดนสิวกูด้วยครับ กระทาตาเลยเหี้ย
อยากลอง โอ้
mission success แล้วมึง
วิธีอ่านหัวหอมไม่ให้โอ้ วิธีหั่นหัวหอมไม่ให้แสบแสบตา
กูบอกแล้วว่า success ไอ้
วิธีหั่นหัวหอมไม่ให้แสบตาครับเอาหัวหอมไป
จมน้ำ
ล้างน้ำก่อนให้ยางมันหอมก่อน
เออ
โอ้
โคตรแสบเลยสัตว์โดนสิวกูเนี่ย
โอ้
มันเป็นอะไรที่แสบมาก
นะก็เพิ่มสุนทรีของรสชาตินะอร่อย
เหรอ
ครับต่อไปเรามาหั่นหมูดีกว่านี่ขอถ้วยนะครับคุณปื้ม
มึงหยิบเองไม่เป็นอ่ะ
เออมันเลยลำบาก โอ้ยเหี้ย หมูสองขีด หมูสองขีดไว้ปื้มนี่ครึ่ง
ก็ก็ก็มึงสั่งสองขีดครึ่งอ่ะ
เฮ้ยแมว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 เอาพลาสติก
ก็มึงบอกช่วย ยังไงของมึง
พลาสติกมีไหม เออมีสีดี
ชมพู
ชมพู
ชมพูทวีป
ว่ามันต้องเล่นอย่างนี้
ไปกีบแล้ว
ไม่น่าความเลย
ตอนนี้กูก็ต้องกู้กลับมาให้ได้
ล้างน้ำด้วยดิ
มีเป็นเปลือก
อ๋อมันเป็นเปลือก
ยังไม่ได้แกะใช่ไหม
เข้าใจครับนี่หมูก็จะหั่นเป็นบางๆนะครับอย่างนี้
เดี๋ยวก็ success หรอก
รอบ รอบที่แล้วเราใช้หมูสับใช่ไหม
จริงๆอ่ะถ้าเราหั่นให้ดีนะเว้ยอันนี้คือคุณหั่นเลยใช่ไหมล่ะแต่จริงๆถ้าเราจะเอาให้มันดีจริงๆนะเราควร
ใช่ แหล่
ไม่ควรไม่ใช่แร่เราควรหั่นตามลายเนื้อ
อ๋อใช่
มันจะนุ่ม
ใช่มันจะนุ่มแต่ผมชอบ
แต่ในในกรณีที่เราจะกินแบบย่างนะถ้าในกรณีที่จะกินแบบย่างมันจะนุ่ม
ชอบแห้งๆผมชอบแบบแห้งๆไงหมูก็เลยต้องอย่างนี้
แต่ถ้าเกิดจะกินแบบผัดก็หั่นแม่งเลยเถอะ
เพราะว่าเพราะผมลองมาแล้วไอ้แบบหั่นตามลายเนื้อเนี่ย
มันจะมีมันจะมีมันออกมา
มันจะนุ่ม ใช่มันจะมีมันออกมาแต่ว่าการหั่นขวางเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างมันแห้ง
ตอนผัดตอนย่างอ่ะ
นึกออกไหมมันจะแห้งแบบทุกอย่างจะโดนกริลไปหมดเลยนึกออกไหม
อย่างเช่น
นะ
อย่างเช่น
เอ่อหมูล้วน
โอ้โห น้ำน้ำฮึบเลยนะ
นะ
หมูล้วนไม่แห้งนะ
ไม่ไม่ไม่แบบหมูเขาเรียกอะไร เอาเอาหมูแบบ
หมูทอด
เออหมูทอดอะหมูทอดแห้ง
หมูมีทอดแบบสองอย่างแบบทอดมีน้ำ
ๆผม ไม่กินมันนะครับผมก็เอามันออก
น้ำมันมันคือใคร
มันเนี่ยโอเคมัน
มันคือใคร
ไอเจไม่เอา
เอะอะก็เอาแบบนี้เนาะ ก็มันก็อยู่แถวนี้แหละนะ
เออมันก็ไม่ไม่ได้ไปไหน
เราเรายังคงคิดถึงมันเสมอนะ
ใช่ช่วงทุบกระเทียม โดย
อุ้ยแม่งแรงจริงของเขาแรงจริง
เราจะมาผัดกัน นะโอเค ก็มีหัวหอม หัวหอมใหญ่นะครับกระเทียมหมู
คืออยากจะบอกว่าแต่ละอันที่มึงยกให้ดูไม่เห็นเลยสักอัน
ข้าว อ้าว กระเทียม
อ่ะ
หัวหอม
อ่ะ
ข้าว
อ่ะอันนี้เห็นอยู่แล้วข้าว
อืมแล้วก็หมู
อ่ะ
แล้วก็ไข่
อ่ะ
โอเคเริ่มจากน้ำมันก่อนพื้นฐาน
ทำไมต้องน้ำมันนะไม่ใช่เทฟลอน เออเว้ย มันก็ยังอยู่ในนี้มันก็วนเวียนอยู่ในนี้จริงเว้ย
ไป
อยู่ข้างๆหัวมึงเลย จริงๆนะอ้าวบังไปแล้ว
โอ้ตอนนี้น้ำมันเดือดมาก ฮะ โอเคน้ำมันได้ที่หมูลงไป
ใส่หมูก่อนนะเพราะว่าหมูเป็นอะไรที่สุกยาก แต่จริงๆเราควรใส่กระเทียมลงไปด้วยนะ
ใช่
เพราะว่ามันจะทำให้หมูไม่กลิ่นกระเทียม
แต่ผม
ไม่ชอบ
หน่อยหนึ่งก็ได้
ประมาณถ้าคุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่ชอบ
ไม่คือคือแบบ ผมอยากให้มัน
มัน
ผมอยากให้ texture มันแบบ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของกระเทียมอ่ะมันอร่อยมันพอดีมันมันไม่
ครับผมได้กลิ่นเหมือนกระเทียมจะไหม้
มันไม่ได้มันมันหรือว่าอะไรเงี้ยมันดูแบบเผ็ดๆกำลังดีอะไรเงี้ยโอ้น้ำมัน
เยี่ยม เอาละนี่คือวิธีการทำหมูกระเทียมก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน แต่จริงหมูกระเทียมก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะ
มันต้องต้องเจียวกระเทียมให้เรียบร้อยก่อน
เอาว่าถ้าใครอยากรู้มาคอมเมนต์ใต้ภาพนะครับ
อีอี
จริงๆบ้าเราหาเรื่องให้คนคอมเมนต์
จะมีคนมาคอมเมนต์ไหมเนี่ยโอเคเบาไฟดีกว่าตอนนี้
เออแต่ถ้ามีคนคอมเมนต์ผมจะดีใจมากเลยนะจริงๆคอมเมนต์แล้วก็อยากอยากดูว่าให้ทำอะไรก็ถ้าทำเป็นจะทำให้ดู
อืมใช่ ครับ
ถูกไหม
จริงๆผมก็ทำได้หลายอย่างแหละ แต่พวกแกงเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงเรื่องเครื่อง นะคุณปื้มจะเซียนเรื่องพวกนี้
ฮะ
ใช่ไหมแกง
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
อ่าพอได้อยู่อ่าผมผม
ก็คงจะมีที่ปรึกษาพิเศษหน่อยนึง
นะฮะ
เฮ้ยจริงเรื่องแกงให้คุณเจอะไรเขาคุยว่าเขาทำอร่อยนะทำอร่อยนะ
อ๋อใช่ฮะต้องให้คุณเจ
แต่ตอนนี้เขาเขาก็อยู่แถวนี้แหละ
แต่เขาเขาคว่ำมาแล้วนี่
ฮะกระเทียมไม่ใช่เหรอ
กระเทียมกระเทียม
เมื่อกี้เราคุยเรื่องคุณเจอยู่ไปคว่ำได้ไง
เอาเหรอ ตอนนี้มีปัญหาเรื่องหมูนะครับ
ทำไมอ่ะ
เอ่อ หมูคว่ำเอ้ย <laughs> มีหมูคว่ำ ตอนนี้มันมีหมูชิ้นหนึ่งที่
ไม่สุก
ใหญ่เหี้ย
แล้วมึงหั่นยังไงให้ใหญ่
ๆตอนแรกมันมันเล็กไง ฮะเราก็
อื ม
เติมแต่งกลิ่นเข้าไปก่อนเอากลิ่นนะฮะ
เออซูมออกก็ได้ดีว่ามึงซูมเข้าไว้ก็ไม่บอกกู
ฮะ
มึงซูมเข้าไว้ก็ไม่บอกกูแล้วกูจะซูมซูมออกแล้วกูขยับเข้าไปได้อีกเลยเนี่ย อ่ะขอขออนุญาตขยับกล้องแล้วกัน เออเอออย่างเงี้ยเออเห็นตอนมึงผัดด้วยโธ่ โอ้โหแตงกินหอมหอม
หอมมากโอเค
เออ
เอ่อหมูตรงนี้เริ่มมีเดียมแล้ว
ผมขอซูมแต่กระทะก่อนนะตอนนี้เพราะจะเป็นช่วงคุณ
เนี่ยฮะหมู
จะเป็นช่วงคุณผัด
หมูเนี้ย ใหญ่เหี้ยๆเลยแต่มันเริ่มมีเดียมแล้วครับ
อ่ามีเดียมก็อร่อยนะจริง
ครับแต่ผมชอบแบบแบบดอนมากกว่าแบบแบบดอนมันจะดูโอเคกว่า
ดอลลี่
แบบไม่ใช่ดอลลี่แบบ well done อ่ะ
เป็นไงวะ
มันกำลังโอเคอ่ะ หนึบหนึบไม่หนึบมากแต่ว่ากำลังแบบหอมหอม
นี่ไงตอนนี้กำลังหอมเลยเริ่มไม่เริ่มบางทีเริ่มกลิ่นไหม้แล้ว
โอเค
แต่ก็สีผสมอาหารไง
อืม
อันนั้นทันใจสุดแล้วจริง
โอเค ผมก็ชอบเค็มๆ
ไม่ใส่เกลือเอ้ยคุณคุณผมได้กลิ่นไหม้จากก้น
ใช่ ข้าวข้าวเขาบอกข้าวไม่ก้นหม้อมันหอม
นี่ไม่ก้นหม้อที่ไหนอะ
นี่คน
เออผมลืมบอกอีกเทคนิคนึงนะว่าเวลาผัดข้าวผัดใช้ข้าวเย็น
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าข้าวร้อนอ่ะพี่ปื้มอธิบายดีกว่ากูไม่รู้
ดีกว่าข้าวร้อน อ้าว คุณก็มึงรู้ ไม่คือเวลายิ่งยิ่งออกจากตู้เย็นใหม่ๆยิ่งดีเลยนะเพราะว่าเวลาเราผัด
ว่ามันเหมือนอะไรเหมือนเหมือนยางอะไรป่ะ
ฮะ
ที่เป็นยางข้าวอ่ะตอนมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คือเขาหมายถึงคุณเคยกินแล้วมันข้าวแบบเละเหมือนอ้วกปะ
อ่า
อ่านั่นคือเพิ่งออกจากหม้อแล้วเอามาผัดครับ ข้าวมันจะเละแต่ถ้าเกิดเราเพิ่งออกจากตู้เย็นเนี่ยข้าวมันแล้วเอามาผัดใช่ไหมจากเย็นเจอร้อนมันเหมือนเป็นการอุ่นอ่ะ
เดี๋ยวเป็นเม็ด จะเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้
ใช่จะเป็นเม็ดสวยงามอ่ามันเป็นอีกทริคนึงไงเวลาแบบแม่ครัวใช้กัน
ครับ ไปอ่านจากไหนมาเนี่ย
ไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านจริง อันนั้นแน่ไม่ไม่เคยคิดว่าผมจะรู้เองเลยอ่ะ
อะ
ไม่เคยคิดว่าผมจะรู้เองเลยอ่ะ
เอ้ยพี่ปื้มมันรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ยกเว้นก็เรื่องผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ยเรื่องผู้หญิงเขา ปื้มเขาเซียนมีปัญหาความรักเลยถามเขาได้พี่ปื้มเขารู้ทุกอย่าง
ยกเว้นเรื่องเซ็ก
เรื่องเซ็กปื้มเขาเซียนสุดแล้ว
นี่พูด นี่พูดกันตรงๆนะฮะ จริงๆนะถ้าอยากรู้ใครเซียนที่สุดในกลุ่มเคสเราก็อยู่อยู่ในกล้องตอนนี้แล้ว <laughs> มันไปไหนก็ยังอยู่ในกล้องอยู่ดี
อะไร
อ๋อแป๊บนึงอยู่ในกล้องมีสองคนดีว่ะ <laughs> ก็เซียนทั้งคู่แหละ จุด นุด <laughs> ก็บอก
ไอ้เจ
ก็บอกแล้วมีสองคน
ไม่น่าเลย
ก็เซียนทั้งคู่จริงๆวันนั้นแม่งนั่งโดนหลังโป๊ยังบอกผมเลย
ใคร
ไอ้เจ นี่พูดจริงนะ
เชี่ยโหลดหนังโป๊อะ
เอ้ยเดี๋ยวคุณไม่โหลดดิเดี๋ยวคุณเปิดคาหน้าจอเลย เอาเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง